กราบสวัสดีครับ วัยรุ่นมาลีขอเสนอครับ วอลเลย์บอลชายไทยทีมชาติกับแมตช์ชิงแชมป์เอเชียในปีหน้า ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยครับว่า ในปีที่แล้วครับปี 2021 ครับที่วอลเลย์บอลชายไทยครับได้ไปแข่งในวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย 2021 ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจบอันดับที่ 15 ครับ แน่นอนครับการติดอันดับที่ 15 ในชิงแชมป์เอเชียปี 2021 นั้น มันทำให้ทีมชาติไทยครับไม่สามารถมีสิทธิ์ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียในปี 2023 ได้ เพราะว่าการที่จะต้อง เล่นในปี 2023 นั้นต้องติด 1 ใน 10 ของเอเชีย ถึงจะมีสิทธิ์แข่งชิงแชมป์เอเชียครับ แต่ครับเรายังมีโอกาสครับ คือเราต้องได้แชมป์ซีเกมที่กัมพูชา